ตอนเดียว D-Max นะคะคันนี้เน่ๆเอาแบบตอนเดียวเปล่าๆมาให้เลยนะคะลูกค้าอยากได้เป็นคอกอยากได้ตู้ทึบอยากได้แบบไหนที่เอาไปบรรทุกตามสไตล์เรานะคะสามารถเลือกได้เลยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเนเน่ยูน้อยร้อยโลนะจ๊ะวันนี้เนเน่อยู่กับ Isuzu D-Max นะคะคันนี้เครื่องยนต์ สามพัน รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะและได้เป็นหน้าใหม่โฉมใหม่นะคะก็คือหน้ายักษ์นั่นเองคันนี้ได้เป็นสีขาวสวยๆเลยนะกระจังหน้านะคะเป็นสีเทาตัดกับสีดำแบบนี้นะดันโลโก้ที่เป็นโครเมียมขึ้นมาค่ะตาไฟใสๆสวยๆเลยจ้ะลูกค้าให้ดูตาไฟเลยนะคะตาไฟเป็นตาไฟแบบฮาโลเจนนะคะโคมไฟแบบ multi-reflector ค่ะบอกเลยว่าตาไฟเนี่ยใสสวยนะคะใช้งานกันได้ยาวๆด้านล่างนะคะมีไฟเลี้ยวมาให้นั่นเองนะคะ มาดูที่ด้านข้างกันจ้ะนอกจากสีรถจะสวยนะคะล้อยังได้เป็นล้อแต่งล้อซิ่งใครที่เป็นวัยรุ่นสายซิ่งแล้วก็เป็นวัยรุ่นสร้างตัวนะคะคันนี้เหมาะมากๆส่วนยางนะคะเดี๋ยวเน่เปลี่ยนให้ใหม่นะคะทั้งสี่เส้นเนาะไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ด้านข้างนะคะกระจกมองข้างค่ะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะก็คือสีขาวนั่นเองคันนี้นะคะมีคิ้วมาให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะที่จับที่เปิดรถนะคะเป็นสีดำและนี่จ้ะไฮไลท์อยู่ตรงนี้นี่เพราะว่าคันนี้นะคะเป็นตอนเดียวเปล่าๆมานะคะลูกค้านะสามารถเลือกใส่ตามใจตัวเองได้เลยนะคะว่าอยากได้เป็นคอกหรือว่าตู้ทึบนะคะอยากได้แบบไหนใช้การใช้งานแบบไหนนะคะสามารถเลือกแบบนั้นได้เลยและคันนี้ ได้เป็นเพลาลอยมาแล้วค่ะนี่นะคันนี้ได้เป็นเพลาลอยมาแล้วนะคะบรรทุกได้ตั้งแต่ห้าตันขึ้นไปได้เลยนะสบายๆค่ะสำหรับใครที่เป็นสายบรรทุกบรรทุกหนักบรรทุกเยอะและคันนี้นะคะเดี๋ยวเน่ๆนะเปลี่ยนเป็นยางมิชลิน เอ็กซ์ จี ดี ทู ปีใหม่ให้เอออันนี้นะคะเป็นยางที่มีมากับเจ้าของรถนะคะคันนี้คัสซีสวยๆค่ะลูกค้าไม่ผุไม่เป็นสนิมนะจ๊ะนี่ให้ดูกันแบบใกล้ๆเลย นี่นะคะเอาออกไปใช้งานกันได้เลยส่วนคอกกับตู้ทึบนะที่ลูกค้าอยากได้นะคะอยากได้แบบไหนเน่ๆใส่ให้แล้วก็ลงเล่มจดทะเบียนให้แล้วด้วยนะคือลูกค้าออกไปใช้งานได้เลยนะคะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะ สามารถเอาออกไปใช้งานวิ่งงานได้เลยนะจ๊ะไปเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในแล้วก็ห้องเครื่องกันค่ะ เปิดให้ดูด้านในนิดนึงนะคะคันนี้จะได้เป็นพวงมาลัย power นะคะแล้วก็เป็นเกียร์กระปุกหกสปีดเด้อภายในนะคะสวยๆนะคะทำแบบเป็นสีดำสวยๆเลยแล้วเบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะทำความสะอาดง่ายส่วนคันนี้นะ ไม่ได้เป็นแบบว่าแมนนวลที่ต้องมือหมุนกระจกแล้วนะเพราะว่าได้เป็นปรับอัตโนมัตินะคะปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลย มาดูกันที่ห้องเครื่องจ้ะคันนี้เครื่องยนต์ สามพัน นะคะเครื่องยนต์ Blue Power จ้ะ ดี ดี ไอ Blue Power นะคะคันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะแผ่นเพจยังอยู่สติกเกอร์มอกยังอยู่นะจ๊ะรอยอาร์ครอยมาร์คเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบทั้งหมดนะคะห้องเครื่องแห้งสนิทไม่ไหลไม่เยิ้มค่ะและที่สำคัญคันนี้นะเนเน่เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ค่ะตัวกรองอากาศเปลี่ยนให้แบตเตอรี่ดูแลให้นะคะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยและรับประกันให้ด้วยนะคะที่ร้านไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้แน่นอนนะจ๊ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนนะคะ คันนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะให้ติดต่อมาที่เบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างได้เลยหรือจะ add ไลน์หาเนเน่ก็ได้นะคะสะดวกช่องทางไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาช่องทางนั้นหรือจะมาที่หน้าร้านเพื่อมาดูรถมาสตาร์ทเครื่องหรือว่ามาทดลองขับนะคะมาหาเนเน่ได้เลยมาที่หน้าร้าน walk in มาหน้าร้านแล้วแจ้งเลยว่ามาหาเนเน่อายุน้อยร้อยโลไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนก็แล้วแต่นะคะอย่างสาขาอรัญก็เข้ามาหาเนเน่ได้เลยหรือว่าจะเป็นสาขาชลบุรีก็มาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเนเน่ขอตัวลาไปก่อนนะคะคิดถึงรถมือสองให้คิดหนึ่งถึงเนเน่นะคะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย